ความพร้อมกัน
ค่ะ
นะครับวันนี้ไปทำความรู้จักแล้วก็ดูความพร้อมของนักยกน้ำหนักไทยนะครับปุ๊กลุก-ศิริภุช กุลน้อยนะครับจอมพลังสาวไทยคนที่มีลุ้นคว้าเหรียญในครั้งนี้ไปดูกันครับ
อืม
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริพุทธกุลน้อย อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ มาจากจังหวัดสุรินทร์ ก็โค้ชสันติค่ะ แนะนำมาเล่นค่ะ ตอนอยู่ที่โรงเรียนมหิธรวิทยาค่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักใครค่ะ ตอนตอนที่อยู่สโมสรยังไม่รู้จักรุ่นพี่ที่เป็นนายกน้ำหนักทีมชาติค่ะ พอก้าวมาอยู่ทีมชาติก็รู้จักรุ่นพี่มากมาย ก็ เก็บทุกคนค่ะที่เป็น รุ่นพี่ที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมเหรียญทองโอลิมปิกมาเป็นไอดอลในใจค่ะ ไม่ค่อยได้เหรียญค่ะ ตอนอยู่สโมสรแข่งที่ไหนก็ไม่ค่อยได้เหรียญ แล้วจนเขาก็มาเก็บตัวพาเก็บตัวทีมชาติ ได้ไปแข่งก็ครั้งแรกไปแข่งได้เหรียญทองก็เลยมีเป้าหมายที่อยาก ตั้งใจซ้อมมากขึ้น ผลงานที่ผ่านมาก็ ตอนได้ เหรียญทองซีเกมค่ะ ชอบมาก ตอนนั้นอายุน้อยแล้วก็ไปแข่งด้วยไม่ได้คาดหวังอะไร แล้วเราก็ยกดีด้วยติดทุกลิฟที่ที่โค้ชเรียกน้ำหนักเหล็กค่ะ สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายจนเขาตัดตัวค่ะ ตั้งใจซ้อมเต็มที่ทุกวันค่ะ คาดหวังครั้งนี้คาดหวังที่ ได้ไปแล้วคาดหวังที่ติดอันดับหนึ่งในสามเนี่ยค่ะ กำลังใจก็จากตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าความฝันก็คือ อยากไปหยิบเหรียญโอลิมปิกสักครั้ง เมื่อสี่ปีที่แล้วเราได้ไปเราพลาดได้ที่สี่เราก็มีกำลังใจที่อยากไปอีกรอบอีกครั้งค่ะ ก็ฝากแฟนกีฬาชาวไทยนะคะ ช่วยติดตามเชียร์ติดตามชมนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยเนี่ยค่ะ ไปคว้าเหรียญโอลิมปิกด้วยนะคะ
เออเออเดี๋ยว
อืม
ครับ
ฟังฟังจากเสียงแล้วผมไม่รู้ว่าแกเป็นประเภทชายหรือว่าประเภทหญิงหมายถึง
หญิงครับหญิง
ประเภทหญิงไม่ใช่เหรอ
ยกน้ำหนักหญิงเหรอ
หญิงครับอ่า
เหรอ
เสียงห้าวเป็น
ใช่ครับ เสียงห้าว
เสียงห้าวหน้าก็ง่าก็นะ
ผู้หญิงเสียงห้าว <laughs> แหม
แต่เป็นผู้หญิงแน่ใช่ไหม
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงแน่ครับเจ้าตัวได้รับข่าวดีด้วยครับเพราะว่าโอลิมปิกสี่ปีที่แล้วนะครับได้ที่สี่แต่ทีนี้
อืมอืม ครับ
นักกีฬายูเครนที่ยกได้ที่สามได้เหรียญทองแดงเนี่ยโดนตรวจโดปย้อนหลังเ
อืม
เออ
จ้าตัวก็เลยได้รับเหรียญทองแดงย้อนหลังด้วย
ครับ
เพิ่งจะรู้เหรอคะ
อ่า ใช่ครับรู้ย้อนหลังไม่นานนี้เอง
เขาเขาตรวจโดบอย่างเดียวเขาจะตรวจเพศด้วยไหม
เออ
ตรวจด้วยครับตรวจด้วย
ก็ตรวจด้วยนะผมว่านะ
แหมคุณนี่สงสัยอยู่ได้นะคะ
ครับ อ้าว
เชียร์น้องปุ๊กลุกด้วยนะคะ
ครับ